จะได้ให้หลับไปในรถเนาะเอาคนนี้ไปคนเหินเหรอไปโอ้มองดีดีสิโอ้มองดีดีสิแล้วลูกสุณเขาหายไปข้างนึงอ่ะเอาคนไหนไปนี่ไงคนนี้เนาะคนนี้เนาะ ลูกแข็งไหมคะเอาคนนั้นไปเนากเขาไม่มีถูกเท้าถูงเท้าหายนอนก่อนนะลูกมีคนหัวทองลูกไปด้วยเรามีลูกออกมาเป็นฝรั่งนะครับห um ัวทองเชียวหัวทองเชียวเสียวโอ้ไปโอ้ลูกดีดพี่ดีดอ๋อลีกไปโอ้ดีดอ่ะผีพี่น้อยเนาะเดี๋ยวเขาไปหยิบของในรถก่อนหนูอุ้มลูกไปก่อนนะนี่มันวันอะไรเนี่ยเอ๊ะเลยโอ่ง ไล่เราแล้วตากแดดแล้วป้าป้าป้าโอพอเที่ยวไม่เป็นไรนะลูกเดี๋ยวให้ตั้งชื่อถูกใหมยว่าลงติ๊กต๊อกว่าลงติ๊กต๊อกตอี้ที่จอดอ่ะเราก็จะได้ที่จอด V I P เพราะว่าเรามีเด็กเรามีเด็กเล็กเดี๋ยวเราคุณพ่อน้องก่อนนะคะน้องพี่อุ้มเร็วอ่าเขาบอกว่าสินเสมอกันทั้งครอบครัวทำไมอ่ะคนในบ้านไงเอาอุ้มอ่ะขออุ้มไปอุ้มดีๆเดี๋ยวน้องคอหักเดี๋ยวน้องคอหักอุ้มดีๆเร็วๆ อุ้มแบบที่อุ้มเด็กนะไหนลองซ้อมดิว่าคุณคุณจะพอเป็นพ่อพ่อได้ไหม